อ่ะมา ผมส่งใกล้ๆได้ไหมอ่ะผมอยากใช้เวลาแค่ไม่นาน อ้าว ไม่พอ50 49 จุด ต้องลดให้เหลือ499ด้วยเหรอ มันได้996อะไรได้ปะ อีกครึ่งชั่วโมง ส่งนะ สรุปคนงานเอาไปกินอันนี้เศร้าเลยอะ โอเคส่งแล้วจะเจ๊งหรือจะไม่เจ๊งเดี๋ยวรู้เลย
I'll give him the word.
2,000 years later.
มา
You should really check out what came in from the
เศษกระจก เฮ้ย3 อัน8 DY 3เศษกระจก สุดยอดมันต้องมีอะไรแพงๆมั้งแหละแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ยมันต้องมีอะไรแพงๆมั้งแหละ ไหนมีอันไหนชวิงไหม วิธีเดิมอีกแล้ว ไม่มีเลยเหรอ Spark Effect ทำไมวะ ผมไม่เห็นได้ tattoo ดีๆเลยผมเห็น ปั๊บกันแม่งได้ tattoo แบบได้ tattoo แบบกี่ล้านอะเอ้ยไม่ใช่กี่ล้านกี่ DY 30 DY อะ tattoo อะไรไม่รู้ ผมไม่เห็นได้เลยเศร้าว่ะ อะไร ขออธิบายวิธีส่งละเอียดละเอียดหน่อยครับได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับวิธีการที่ผมทำ ผม เอาแปลงก่อนเอาแปลงก่อนแปลง ผมปลูกเกือบทุกอย่างเลยยกเว้น corn ซึ่งไม่รู้ทำไมทำแบบนั้นเหมือนกันจริงๆจะแบ่งไปปลูก corn ก็ได้นะผมปลูก blue chrysanthemum 2ไม่ใช่ blue chrysanthemum 3 ออเกิด2ออเกิดออกทุยออเกิด1แล้วก็ ฟักทอง1กับ wheat 1ใครจะแบ่ง blue chrysanthemum ไปปลูก ข้าวโพดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันผมว่ามีค่าเท่ากันในความคิดผมนะ ซึ่งคนงานผมอะ เลเวล เนี่ย9กับ10มีแค่9กับ10เท่านั้นมีแค่9กับ10ทุกแปลงเลยมีแค่9กับ10ทีนี้ผมไม่ทำอย่างอื่นเลยดูดิผมไม่ให้มันขุดแร่ด้วยผมไม่ให้มัน smelt ด้วยผมให้มันฟาร์มอย่างเดียวเลย แล้วพอผ่านไป1สัปดาห์หมายถึงว่าผมต้องฟาร์มโกมาเยอะๆอ่ะผม จะฟาร์มโกทิ้งไว้ประมาณ2ล้านเหรอคือฟาร์ม tier 17มันได้โกเยอะเนาะแล้วก็ใส่ไปใส่ไปทั้งหมดเลยเนี่ยผมมี900,000ผมใส่ไปหมดเลยแล้วก็ให้มันปลูกผักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงวันส่งอ่ะผมก็มาที่ทูเจนใช่ไหม ผมก็ลากอย่างนี้เลยมีผักอะไรเท่าไหร่เนี่ยลากมาให้หมดเลยถ้ามีข้าวโพดก็เอาด้วยนะแต่ว่าผมไม่มี ลากมาให้หมดเลยยกเว้นอันอื่นไม่เอาเลย ส่งแค่ผักไปเรื่อยๆใช่ปะ ทีนี้ เวลาส่งผัก มันจะได้ประมาณแบบ20กว่าล้านหรือ30ล้านประมาณเนี้ยตามที่เก็บมา 3-4 วันอะนะ แล้วการส่งครั้งหนึ่งอ่ะมันตันที่50ล้านหมายความว่าเราต้องหาอีก20ล้านใช่ไหม อีก20ล้านเนี่ยมันก็ต้องหาจากไอ้ผง thaumaturgic dust อ่ะซึ่งพื้นฐานของผงอ่ะมันคือแบบ สมมติผมมี blue xanthemum ผมส่งไป 1,000 ใช่ป่ะ ผมได้ value 24,000ใช่ป่ะผมส่งผงไปอีก 24,000เนี่ยผมจะได้เป็น 48,000แล้วถ้าสมมุติผมส่ง 40,000 มันก็จะได้แค่ 28,000 คือเอ้ย 40,000 มันจะได้แค่ 54,000 คือมันจะแบบเพิ่มไปน้อยลงเรื่อยๆถ้าเราเอาเกินใน ผักที่เรามีอ่ะประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกันหรอก สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามี shipment value อ่ะลากไปหมดเลยอ่ะประมาณ30ล้านอ่ะเราต้องใช้ผงประมาณ20กว่าล้าน ประมาณ20กว่าล้านซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมใช้ไปเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็เลือกส่งถ้าส่งมาที่นาคานูอ่ะจะได้แบบผมเมื่อกี้คือ ได้ currency แล้วก็ได้tattoo มันก็จะมี tattoo แพงบางอันแพงๆแต่ว่าถ้าใครอยากได้ rune อ่ะก็ให้ส่งไปที่คาวเกอร์ ผมไม่มั่นใจว่าส่งที่อื่นแล้วได้เหมือนกันไหมนะแต่ที่ผมรู้คือส่งไปคาวเกอร์ส่งไปคาวเกอร์มันไกลสุดมันจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้ ซึ่งก็ นั่นแหละครับถ้ารอได้ก็รอแต่พอดีผมอยากให้มันจบภายในไลฟ์ผมก็เลยส่งที่นาคานูก็แค่นั้นเลยครับวิธีการส่งมันจะไปยากตรงไอ้นี่เว้ย ตรงผงอันเนี้ยมันจะหายังไงให้ได้ตั้ง20กว่าล้านอย่างที่ผมบอกผมไปซื้อ unique item มาจาก TFT ที่ห้องชื่อ Dust Unique มันก็จะมีคนขายอยู่ซึ่งวิธีการซื้อก็คือทักไปหาเขานั่นแหละบอกว่าอยากได้ผง15ล้านอย่างนี้สมมุติเขาก็จะคำนวณมาให้ว่าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเขาจะให้ unique เรามาปั๊บแล้วก็เอามาย่อยจบ ประมาณนี้ ครับ ละเอียดไหมอะน่าจะละเอียดแล้วเนาะ คิดว่าถ้ามีอะไรสงสัยลองเข้ามาถามใน Discord ก็ได้เดี๋ยวผมไปนี่ดีกว่า ส่งเรือผมจะส่งเรือ50ล้านเหมือนเดิมแต่คราวนี้จะส่งไปไลเบนเฟลผมยอมแล้วผมเอา power rune กันดีกว่า ฮึบเต็ม max เต็ม max เต็ม max แล้วก็ ส่งไม่ได้ทีนี้มันก็จะต้องค่อยๆปรับใช่ไหม5อุ๊ย50ล้านพอดีเอาแล้วตัวเลขพอดีเป๊ะ ครึ่งชั่วโมงไปเลยแล้วกัน ไลเบนเฟล50ล้านส่งผง15แล้วก็ ที่เหลือเป็น พวกผักทั้งหมด แล้วทำไมคุณไม่ปลูกคอนผมขี้เกียจไปปรับผมลืมผมกดไม่ครบแล้วผมลืม <laughs> ไป เรืออย่าล่มขออย่างเดียวเรืออย่าล่มผมไม่ได้ส่งบ่อย เพราะฉะนั้นอย่าล่มเลย
One eternity later.
มา
Local.
50 ล้าน50 ล้านคราวนี้ผมส่ง ผงแค่15 ล้านแล้วก็ส่งที่เหลือเป็น พวกผักหมดเลย Mirror Shard 4 shard 7 DY 3 Power Rune นี่เท่าไหร่35 DY 4ก็คือเท่าไหร่3 4 12 140 140 DY 147 DY 100อันนี้5 5 35 147 162 DY อู้ ตบมือดิ ทุบเงาะได้ไงวะเนี่ยเสียงตบมือแม่งก็คนแม่งก็บูลลี่กันได้เหรอวะเนี่ย